บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด ตอกย้ำความเป็นผู้นำตัวจริงในตลาด พี พี วี ตลอดระยะเวลา สิบ ปีติดต่อกัน แนะนำรถอเนกประสงค์ระดับหรูรุ่นพิเศษ Fortuner Commander โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่สง่างาม พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัย พิเศษด้วยการปรับจูนช่วงล่างใหม่ ให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความนุ่มนวล เกาะถนน เสริมสมรรถนะการขับขี่ให้สมบูรณ์แบบ ครบครันด้วยระบบความปลอดภัย ตอบโจทย์ในทุกสภาพการใช้งาน บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด แนะนำรถยนต์อเนกประสงค์ระดับหรู Toyota Fortuner Generation ที่ หนึ่ง สู่ตลาดเมืองไทย ภายใต้โครงการ ไอ เอ็ม วี Innovative International Multipurpose Vehicle ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้า สร้างปรากฏการณ์เป็นผู้นำตลาด รถอเนกประสงค์ ประเภท Pick Up Passenger Vehicle หรือ พี พี วี ในประเทศไทย โดยมียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้นมากกว่า สามแสนเก้าหมื่น คัน อีกทั้งยังส่งออกจำหน่ายไปยังตลาดต่างประเทศ ยืนยันความสำเร็จด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง ในตลาด พี พี วี สิบ ปีติดต่อกัน พร้อมการันตีด้วยรางวัลด้านคุณภาพมากมาย เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่เชื่อมั่นในคุณภาพ และความไว้วางใจด้วยดีตลอดมา พร้อมกันนี้ยังเป็นการเสริมความเป็นผู้นำตลาดให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โตโยต้าภูมิใจแนะนำรถยนต์อเนกประสงค์ระดับหรู Fortuner Commander ใหม่ ที่โดดเด่นด้วยชุดตกแต่งกันชนหน้าและหลัง บันไดข้าง คิ้วตกแต่งฝาท้ายสีดำเงา พร้อมด้วยสัญลักษณ์ Fortuner และหลังคาสีดำแบบทูโทน พร้อมล้อลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ภายในใส่ใจในทุกรายละเอียด กับเบาะหนัง และวัสดุตกแต่งสีดำ สลับเดินตะเข็บด้ายสีแดง ให้ความแตกต่างที่เหนือระดับ ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Super Power ที่ให้แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตอบสนองเต็มพลัง ทั้งแรงม้าและแรงบิด สอดรับทุกการขับขี่อย่างเต็มสมรรถนะ พร้อมปรับจูนช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังใหม่ รองรับแรงสั่นสะเทือนในทุกสภาพถนนได้เป็นอย่างดี ครบครันด้วยฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวก และเพิ่มระบบความปลอดภัย ให้ความมั่นใจในการขับขี่อย่างเต็มพิกัด ด้วยกล้องมองรอบคัน ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ และระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Fortuner Commander เพิ่มความพิเศษรอบคัน ใหม่ ดีไซน์ภายนอก ชุดตกแต่งกันชนหน้าและกระจังหน้าสีดำเงา บันไดข้างสีดำเงา กระจกมองข้างสีดำเงา หลังคาสีดำแบบทูโทน คิ้วตกแต่งฝาท้ายสีดำเงา ล้ออลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ใหม่ ดีไซน์ภายใน ภายในดีไซน์สปอร์ต โทนสีดำสลับแดง ให้ความรู้สึกสปอร์ต เบาะนั่งและวัสดุ เดินด้ายตกแต่งสีแดง ใหม่ สมรรถนะการขับขี่ ระบบช่วงล่างสไตล์รถสปอร์ต ตอบสนองได้ดั่งใจ ช่วงล่างได้รับการปรับจูนพิเศษทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับควบคุม ตอบสนองการขับขี่ที่ได้อรรถรส สนุกสนานมากยิ่งขึ้น มั่นใจเต็มเปี่ยมในทุกสภาพถนน ใหม่ ฟังก์ชันความปลอดภัย ให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง กล้องมองรอบคัน ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง เลือกเป็นเจ้าของ Fortuner Commander จำนวนจำกัดเพียง หนึ่งพัน คัน ด้วยสองสีทูโทนจากโรงงาน คือสีแดงดำ Emotional Red Black Top และสีขาวดำ White Pearl ซี เอส Black Top โดย Toyota Fortuner สองจุดสี่ Commander เกียร์อัตโนมัติ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าพัน บาท เป็นเจ้าของ Toyota Fortuner ทุกรุ่น รวมถึง Fortuner Commander วันนี้ พร้อมรับแพ็กเกจ ขยายการรับประกันคุณภาพรถใหม่ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และฟรี ค่าแรงเช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตร สอบถามข้อมูล Fortuner Commander ได้ที่ผู้แทนจำหน่าย Toyota ทั่วประเทศ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ